อันนี้มะแตง นี่ครับ นี่มะแตง ตี้ปกนี่เนาะ วันเดอร์ โห อันนี้มะเต้าครับผม จะสุกแล้วแม่นี่ ครับ โอ้ แมงกิ๋น <laughs> แมงถ้าจะกิ๋นมัน ปกไว้ก่อน อันนี้แมงถ้าจะกิ๋นครับ ไว้นี่ก่อน <laughs> มาผ่อของแต๊พี่ครับ เฮ้ยดอ เฮ้ย กันยังไงแม่ดอ ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแอ่วสวนมะเต้ามะแตงครับผม ปลูกไว้ตวยกั๋นครับ ของหอครับ นี่หน่วยหยังอ้อ อันนี้มะเต้าครับผม ดอ ต้องปกไว้ก่อนครับ นี่นู้แม่ เออ แม่นี่มะแตงนะ <laughs> มันนึ่งวันกั๋นเนี่ยแม่เนาะ นี่นู้แม่ นี่มะแตงลาย แต่หมู่นี่เป๋นมะแตงว่าแต่แม่แต่ อันนี้แตงไทย อ๋อ ปาโธ่ สงกรานต์ใผสนใจ๋บอกได้เลยนะครับผม ส่งตลาดไทเห็นแล้วงานนี่ <laughs> นี่รู้ไหม นี่หยัง โอ้ นี่มะเต้า ควันก็จะเหี่ยวแล้วก็แม่เจ๊กะ เออ ควันมันเหี่ยวแล้วนี่ ฮะ เอามีดมาโบ๊ะบ่ ฮะ แน่นอยู่แม่ บ่ปุ๊กปุ๊ก แต่มันหอมอุยอุยอยู่ อันนี้มะเต้ากะ อ๋อ เฮ้ย น้องแม่ นี่ก็มะเต้า อ๋อ ต้องขังปกมันไว้ <laughs> ครับผม ครับ ไปก่อนเลย อันนั้นปลาเป๋งครับ เปิ้นเอิ้นใส่ แม่นี่มะแตงนะแม่ นี่ อ๋อ ไหนแม่ อันนั้นมะเต้า อันนั้นมาหยัง <laughs> ไหนเหรอ ปลาเขาเต้าแก่นเต้าหมอฟักมนนี่ ฮะ โอ้ สักวันสองวันก็ออกแล้วก้า อันนี้มะแตงหยังไว้บนห้อง
แตงลาย
แตงลาย อันเนาะ
เอาลายมาเดียวกั๋น
อ๋อ
กูก็หัวมันพลิกก็มัน
มันมาคนละกระป๋องเลยก็แม่ เอามานี่ อ๋อ โอ้ มีหลาย แต่ตังเพเนาะ มะเต้า
ใบ ใบ ใบเนี่ย
ใบเหมือนกันหมดตรงไหนเนาะ นี่เนาะ นี่มะแตง
<laughs>
<laughs>